สูตรการออกกำลังกายเพื่อการลดน้ำหนักอย่างได้ผล หลายคนก็คงจะทราบดีนะครับว่าการลดน้ำหนักที่ถูกวิธีและทำให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือการออกกำลังกายและการควบคุมอาหาร การควบคุมอาหารก็คือลดการรับอินพุตหรือสิ่งที่เราเพิ่มเติมเข้าไปในร่างกาย การออกกำลังกายก็คือนำพลังงานมันออกมา เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราลดการนำเข้าแล้วก็ ออกกำลังกายเพื่อให้พลังงานออกมา มันก็ล้วนแล้วแต่ทำให้น้ำหนักเราลดลงอย่างแน่นอน แต่สิ่งเหล่านี้อีกสิ่งที่สำคัญก็คือจะต้อง พักผ่อนให้เพียงพอด้วย แต่ถ้าเราออกกำลังกายไปเรื่อยๆ โดยไร้จุดหมาย โดยที่เราไม่รู้ว่าต้องออกกำลังกายแบบไหนแค่ไหนเท่าไหร่ จึงจะช่วยให้เราลดน้ำหนักได้ หนึ่งกิโล ครึ่งกิโล สามกิโล หรือ สิบกิโลตามเป้าหมายแล้วแล้วก็ ก็เชื่อว่าไปไม่น่าจะถึงดวงดาวแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีข้อมูลจากรายงานสุขภาพของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดมาเล่าให้ฟังกันครับ วันนี้ก็เลยจะพูดถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับออกกำลังกายแค่ไหนนะ จะสามารถลดน้ำหนักได้เท่าไหร่ พูดง่ายๆว่ามีสูตรการออกกำลังกายเป็นตัวเลขมาฝากว่าออกกำลังกายเพื่อลดพลังงานไปเท่านี้ใช้พลังงานไปเท่านี้แล้ว ต่อเนื่องนานเท่าไหร่จะสามารถลดน้ำหนักได้กี่กิโลนั่นเอง ซึ่งเป็นข้อมูลจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนั่นเองครับ เป็นรายงานสุขภาพนะครับ คราวนี้หากเราสามารถที่จะคำนวณคร่าวๆ การที่เราลดน้ำหนัก ครึ่งกิโลกรัม เราต้องออกกำลังกายเพื่อเผาผลาญพลังงานให้ได้อยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย กิโลแคลอรี่ ดังนั้นตัวเลขเนี้ยจึงทำให้เราค้นพบว่าเราไม่สามารถออกกำลังกายภายในวันเดียว หรือลดน้ำหนักเพียงครึ่งกิโลกรัมได้ การลดน้ำหนักให้ได้ประมาณครึ่งถึงหนึ่งกิโลกรัม ต้องออกกำลังกายเป็นประจำ เป็นเวลาหลายวันติดต่อกันเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นการออกกำลังกายที่ให้ผลในเรื่องของการลดน้ำหนัก จึงต้องการความต่อเนื่องมากกว่าการออกกำลังกายหนักๆเพียงแค่วัน สองวันแบบนี้ พูดง่ายๆว่าหากเราจะต้องการลดน้ำหนักแล้วก็ก็ต้องมีการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอในทุกๆวัน หรือเป็นประจำต่อเนื่องนั่นเอง เพื่อที่จะสามารถทำให้ลดน้ำหนักได้ครึ่งกิโล หนึ่งกิโลแบบนี้นะครับ ดังนั้นหากต้องการลดน้ำหนักให้ได้โดยประมาณครึ่งกิโลกรัม เราต้องออกกำลังกายอย่างไรบ้าง วันนี้เราก็จะมาไขข้อสงสัยครับว่า น้ำหนักครึ่งกิโลกรัมนั้นแปลงมาเป็นพลังงานแล้วเราต้องออกกำลังกายแค่ไหนอย่างไร ข้อแรกเลยครับ การวิ่ง การเดิน หรือวิ่งเหยาะๆ จ็อกกิ้งแบบนี้ครับ ก็ต้องวิ่งโดยประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรนะครับ จะสามารถเผาผลาญพลังงานได้ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลแคลอรี่ ซึ่งตัวเลขก็อาจจะมีการ vary กันบ้างขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัวความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ ความราบหรือความชันพื้นขรุขระแบบนี้ก็มีผลต่อการเผาผลาญพลังงานเช่นเดียวกัน ดังนั้นถ้าเราต้องการ วิ่งเพื่อที่จะลดน้ำหนักให้ได้ประมาณครึ่งกิโลกรัม โดยที่เราไม่ได้ควบคุมอาหารหรือทำกิจกรรมอื่นๆ เราก็ต้องวิ่งโดยประมาณ ห้าสิบหก กิโลเมตรนั่นเองนะครับ ก็จะสามารถที่จะลดน้ำหนักได้ครึ่งกิโลกรัม คราวนี้ครับข้อต่อมาครับ ถ้าหากเราเดินด้วยความเร็ว หก กิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณ สามสิบ นาที เป็นเวลา ห้าถึงเจ็ด วันต่อสัปดาห์แล้ว ก็จะสามารถลดน้ำหนักได้ประมาณครึ่งกิโลภายใน สาม อาทิตย์ครึ่ง หากว่าเรายังคงรับประทานปริมาณอาหารในเท่าๆเดิม พูดง่ายๆคือเรากินเหมือนเดิมเลย แต่ว่าเราเพิ่มการออกแรงโดยการ เดินด้วยความเร็ว หก กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นเวลา สามสิบ นาที ต่อเนื่องในทุกๆวันเลย ห้าถึงเจ็ด วันต่อสัปดาห์ แล้วก็ทำต่อเนื่องไปประมาณ สาม อาทิตย์ครึ่งหรือประมาณ หนึ่ง เดือนนั่นเอง ก็จะทำให้น้ำหนักเราลดลงประมาณครึ่งกิโลกรัม พูดง่ายว่าเราไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงการกิน แต่เราไปเปลี่ยนแปลงการออกกำลัง ให้มีการออกกำลังโดยการเดิน สามสิบ นาที ต่อเนื่องในทุกๆวันเป็นเวลา หนึ่ง เดือน ก็จะทำให้น้ำหนักลดลงประมาณครึ่งกิโลกรัมนั่นเองแล้วครับ คราวนี้เรามาดูข้อต่อมาบ้าง หากเราลดอาหารในแต่ละวันลงโดยประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่ แล้วก็เดิน สามสิบ นาทีต่อวัน ก็จะใช้เวลาเพียงประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ เพื่อที่จะลดน้ำหนักลงได้ครึ่งกิโลกรัมนั่นเองครับ พูดง่ายๆคือลดการรับประทานอาหาร รวมทั้งออกกำลังกาย การลดในที่นี้คือลดอาหารลงประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่ คำนวณแคลนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายเพิ่มมากขึ้นในแต่ละวันคือ สามสิบ นาทีต่อวัน แบบนี้ถ้าทำแค่ หนึ่ง สัปดาห์ก็ลดน้ำหนักได้ถึงครึ่งกิโลกรัมเลยทีเดียวครับ ถ้าเราอยากจะ ทำ หนึ่ง เดือนต่อเนื่องแบบนี้ก็ลดน้ำหนักได้ประมาณ สอง กิโลกรัมเลย ต่อมานะครับ หากเลือกที่จะลดปริมาณอาหารในแต่ละวันลงประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่ โดยเทียบเท่ากับไอศกรีมประมาณครึ่งถ้วย น้ำอัดลม สอง กระป๋องแบบเนี้ย ก็จะสามารถลดน้ำหนักได้ราวๆครึ่งกิโลกรัมภายใน สอง สัปดาห์เลยทีเดียวเชียวละครับ พูดง่ายถ้าเกิดเราไม่ได้ออกกำลังกาย แต่เราลดปริมาณที่เราบริโภคเข้าไปอย่างต่อเนื่องนะ ประมาณ สอง สัปดาห์ โดยการลดอาหารลงประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่ ก็จะสามารถลดน้ำหนักได้ ครึ่งกิโลกรัม พูดง่ายว่าการที่ทำให้น้ำหนักลดเนี่ยมีอยู่สองปัจจัยหลัก หนึ่ง ก็คือลดอาหารที่รับประทานเข้าไป สอง คือออกแรงให้มากขึ้นเผาผลาญพลังงานให้มากขึ้น ถ้าทำสองปัจจัยพร้อมกันแล้ว ก็จะเป็นตัวเร่งทำให้สามารถลดน้ำหนักได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น เช่น ลดการรับประทานอาหารลง สองร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่ เดิน สามสิบ นาทีต่อวัน ทำต่อเนื่องในทุกๆวัน เป็นเวลา หนึ่ง สัปดาห์ ก็ลดน้ำหนักได้แล้วครึ่งกิโลกรัม แต่ถ้าเราเลือกที่จะลดอาหารอย่างเดียว สองร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่ต่อวัน น้ำหนักก็จะลดลงครึ่งกิโลต้องใช้เวลา สอง สัปดาห์นั่นเอง พูดง่าย พูดง่ายๆเลย ว่าจะเลือกวิธีไหน การลดอาหารก็ลดความอ้วนได้ แต่การลดอาหารและออกกำลังกายก็ทั้งลดความอ้วนและเพิ่มความแข็งแรงให้กับร่างกายนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเลือกวิธีที่เหมาะสมด้วย ที่เหมาะกับเรา วิธีที่ดีที่สุดก็คือ ลดการรับประทานอาหารนะครับ แล้วก็ออกกำลังกาย ก็เชื่อว่าหากใครที่จะต้องการลดน้ำหนักแบบมีตัวเลขที่แน่นอน ก็สามารถที่จะกระทำได้ โดยการเลือกลดการรับประทานอาหารและออกกำลังกายนั่นเอง หากลดปริมาณแคลอรี่อาหารลง และเพิ่มการออกกำลังกายให้มากขึ้น ก็จะสามารถลดน้ำหนักได้มากขึ้นในเวลาที่น้อยลง ถึงแม้ว่าการลดปริมาณอาหารลง แต่ก็อย่าลืมรับประทานโปรตีนให้มากขึ้น ลดคาร์โบไฮเดรต เลือกทานแต่คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน เช่น ข้าวกล้อง ขนมปังโฮลวีต เพิ่มผักผลไม้ ดื่มน้ำให้เพียงพอ เลือกวิธีการออกกำลังกายให้เหมาะสมกับตัวเอง ไม่เบาและไม่หนักจนเกินไป อาศัยความต่อเนื่องโดยประมาณครั้งละ สามสิบถึงเก้าสิบ นาที อย่างน้อยให้ได้ สามถึงห้า วันต่อสัปดาห์ และสุดท้ายก็อย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอ เท่านี้ก็เชื่อว่าน้ำหนักของคุณจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ อย่างเป็นธรรมชาติอย่างแน่นอนแล้วครับ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สำหรับออกกำลังกายแค่ไหนลดน้ำหนักได้เท่าไหร่